สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน สุทธิดากำลังเกื้อ ในข่าวสารน่ารู้เล่าสู่กันฟัง ท้ายคลิปเรามีคำถามให้ทุกคนได้ร่วมสนุกและลุ้นรับรางวัลด้วยกันค่ะ วันสันติภาพโลกตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี ซึ่งวันนี้เรามีประวัติวันสันติภาพโลก และกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจของวันสันติภาพโลกมาฝาก จะมีความสำคัญอย่างไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ วันที่ สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี ถูกกำหนดขึ้นให้เป็นวันสันติภาพโลก World Peace Day เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญ และงดใช้ความรุนแรง หยุดทำสงคราม และร่วมมือกันสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นทั่วโลก ซึ่งกว่าจะมีวันสันติภาพโลกมาได้นั้น ต้องผ่านเหตุการณ์ความรุนแรงมากมาย ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันสำคัญมากอีกวันหนึ่งค่ะ แต่เดิมคณะกรรมการสหประชาชาติได้ประกาศมติที่รองรับโดยคอสตาริกา ให้ทุกวันอังคารที่ สาม ของเดือนกันยายน ซึ่งเป็นวันเปิดประชุมสามัญ เป็นวันสันติภาพโลก หรือวันสันติภาพสากล เพื่อให้ความสำคัญกับสันติภาพ และมีมติใหม่จากสหราชอาณาจักรและคอสตาริกา กำหนดให้วันที่ สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี เป็นวันยุติการสู้รบ และประกาศให้เป็นวันสันติภาพโลก หรือวันสันติภาพสากล The International Day of Peace เพื่อขอให้ประชาชนทุกประเทศหยุดยิง และลดใช้ความรุนแรงกันทั่วโลก และหยุดการทำสงครามตลอดทั้งวัน รวมทั้งมีการเชิญประเทศสมาชิก หน่วยงานต่างๆ มาร่วมงานเฉลิมฉลอง และร่วมมือกันสร้างสันติภาพทั่วโลก และกำหนดให้คศสองพันเอ็ด ถึง สองพันสิบ เป็นทศวรรษสากล เพื่อวัฒนธรรมสันติภาพ และความไม่รุนแรงเพื่อเด็กของโลก คำขวัญวันสันติภาพโลกในปี สองพันยี่สิบ สหประชาชาติได้ประกาศทีมรณรงค์ว่า Shaping Peace Together และสัญลักษณ์ของสันติภาพ คือภาพของนกพิราบคาบกิ่งมะกอก สำหรับกิจกรรมในวันสันติภาพโลก ยังมีกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการหยุดใช้ความรุนแรง โดยมูลนิธิสหพันธ์สันติภาพสากลประเทศไทย ในฐานะที่ปรึกษาพิเศษของคณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคม แห่งองค์การสหประชาชาติ ได้จัดกิจกรรมรณรงค์อ่านสารสันติภาพของผู้นำประเทศ และเลขาธิการองค์การสหประชาชาติ และกิจกรรมยืนสงบนิ่ง ร่วมจิตอธิษฐาน เป็นเวลาหนึ่งนาที ในสถานศึกษาทั้งของภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อเป็นการสร้างกระแสให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของสันติภาพ และร่วมมือกันสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในครอบครัว สังคม ประเทศชาติ และโลกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับข่าวสารน่ารู้เล่าสู่กันฟังที่นำมาฝากในวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมูลนิธิสหพันธ์สันติภาพสากลประเทศไทย สหประชาชาติ และกระปุก ดอท คอม ค่ะ สำหรับกติกาการร่วมสนุกเพียงกดไลค์ กดแชร์ ตอบคำถามใต้คลิปถูกเป็นคนแรก ก็ได้รับรางวัลของ SSK Park ไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ